โค้ชเตี้ยตอบประเด็นร้อน ทำไมไม่จับมืออิชิอิกุนซือบุรีรัมย์ กลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการลูกหนังไทยลีกหลังปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะฉลามชลชลบุรี FC 2-0 ที่สนามช้างอารีนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเมื่อมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเดินไปยกมือไหว้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือทีมชลบุรี FC ก่อนยื่นมือไปขอจับมือทว่าแทนที่จะเกิดภาพที่น่าประทับใจแต่ว่าโค้ชเตี้ยกลับปฏิเสธที่จะจับมือด้วยพร้อมกับแต่ว่าไม่ไม่จนอิชิอิ ต้องเดินไปยกมือไหว้ทีมงานคนอื่นๆของชลบุรีแทน โดยประเด็นนี้โค้ชเตี้ยมากล่าวในห้องแถลงข่าวกับสื่อมวลชนหลังจบเกมว่าก็ผมไม่คบไงครับไม่ต้องไปขุดหรอกเพราะผมไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วไม่ต้องไปดราม่ากันต่อเพราะสุดท้ายผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรกันอยู่แล้วไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่ผม ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่ครั้งแรกที่โค้ชเตี้ยไม่ยอมจับมือกับอิชิอิเนื่องจากก่อนหน้านี้ในเกมไทยลีกนัดที่สนามชลบุรี FC นัดแรกที่สนามชลบุรีสเตเดียมโค้ชเตี้ยก็เคยปฏิเสธที่จะจับมือกับอิชิอิมาแล้วโดยหลังเหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏว่าชาวเน็ตพากันวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของโค้ชเตี้ยว่าไม่เหมาะสมและสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีกับชลบุรี FC